าร
ก็ลูกหลงอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
แหมคุณพี่พูดอย่างกับชายามิชัยนะ เขาก็หน้าเด็กเพียงแต่อายุเยอะเออ
<laughs> เขาก็หน้าเด็กเพียงแต่ว่าอายุเยอะ ก็ไม่เป็นไร
หน้าเด็กอยู่
ลูกหลงก็หลงไม่หลงก็ช่างเขา
อ่า ค่ะ
<laughs> นะคะ ก็ต้องบอกว่า
เรา
อย่างชายามิชัยต้องกินอะไร
จริงๆแล้ว
เบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคนดีกว่า
ซีวีได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ บีวันได้ไหม
แต่ว่าพี่คุณพี่เขาไม่ได้อ้วนเขาผอมอยู่พี่เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวตุมเดี๋ยวดุมดุม
บีวันได้ไหม นะคะผู้สิงนะไม่ใช่ผู้หญิงผู้สิงนี่จะกินได้โอเคนะ
ได้อยู่คนที่แปลงเพศแล้ว
ฟิต ทำท่าอะไรเรียบร้อยเลยนะ
เอออะไรเรียบร้อยเห็นไหมเมื่อกี้
ประมาณ นะคะ
ไปหมดไปหมด
ก็นะคะสำหรับผู้หญิงทั้งหลายผู้สิงทั้งหลายนะคะ สามารถทานได้นะคะก็
ค่ะตัว B1 นะ
ทานเยอะนี่เต็มที่เลยจากเบต้ากลูแคนเนี่ยสำหรับพี่ชายามิชัยเขาทำงานเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดทานแล้วก็ถือว่า เป็นผลดีที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ
อืมใช่ค่ะ เพราะมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ
และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมีผลวิจัยมากกว่า
ค่ะ
1,000 ครั้งนะคะ โดยจัดทำโดยมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
เช่น Harvard Tulane เบลอแล้วก็แมคกิลนะคะ
แมคคริวค่ะ
เพื่อพิสูจน์ของผลิตภาพของเบต้ากลูแคนค่ะ
ประสิทธิภาพค่ะ
ประสิทธิภาพค่ะโอ้
ผลิตภาพที่พยายามสองรอบนะ
ติ๊ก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 
ตั้งแต่เธอใส่ฟันมานี่เธอมีปัญหากับฟันมาก
เออ มากค่ะเออ
ค่ะนะคะมาดูผลงานการวิจัยของดร.แฟชเชนกันบ้างค่ะก็ได้มีการวิจัยเช่นเดียวกันนะคะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเบต้าคูแคนค่ะเป็นเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะคือต้นตอปัญหาที่เลวร้ายในร่างกายของคนเราค่ะแล้วก็สามารถรักษาโรคมะเร็งโรคหัวใจได้นะคะก็ถือว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยก็ค่อยๆลดระดับก็คือเล็กลงแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยๆหายไปนะคะ
ค่ะ อืม อือหือ ใช่ค่ะ
นี่คือผลงานวิจัยของดร.เพชรเชนค่ะ
ค่ะ
ส่วนเบรกหน้าเรามาดูวิธีการนอนยังไงให้สวย
เขาบอกว่าวิธี ผิวสวยด้วยธรรมชาติคือการนอน
เขา การนอนมีการบอกนะเขาบอกว่าอีกแล้วน้องมีบอกนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาคนนี้
<laughs> น้องมีบอกนี่แหละค่ะพบกันเบรกสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะ
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะเราก็สวยกันแล้วอยากให้คุณผู้ชมสวยเหมือนพวกเราด้วย
ถูกค่ะ
แต่อย่าสวยกว่านะเราหมั่นไส้
เอา
<laughs> แซวเล่นค่ะ อย่างน้องบีมนี่สวยวันสวยคืนก็เลยมีแอบหมั่นไส้แอบกัดกันเองค่ะในรายการ
ค่ะเบาๆ ไม่ว่าค่ะกัดเลย
ตอนแต่งหน้าก็มีจิกกันบ้างอะไรบ้าง
เธอฉันไม่อย่าแพ้นะ
อย่าแพ้นะอย่ายอมแพ้พวกเรานะพวกเราก็งัดกันมาเต็มที่ได้แค่นี้แหละ
งัดออกมา เออ เออ อะไรอย่างนี้
<laughs> นะคะ
ค่ะ เบรกนี้คุณพี่
ก็ การนอน
เคล็ดลับผิวสวยนะการนอนเนี่ย
จริงๆแล้วระบบภายในก็ดีด้วยนะ
อื
ถ้าเกิดว่าเรานอน7
ม
ถึง 8 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะรุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่รุ่นเด็กอาจจะนอนมากกว่าเรานิดนึงแต่ว่า
12 ชั่วโมง
ใช่ค่ะรุ่นผู้ใหญ่นี่ก็ให้ไปได้ประมาณ7
อือฮะ
ถึง 8 ชั่วโมง หรือว่าบางคน8
ค่ะ
ถึง 10 ก็ได้ถ้าทำงานหนัก
ค่ะและไม่ควรนอนเกิน4
อืม
ทุ่มนะคะคุณพี่ และไม่ควรนอนเกิน 4 ทุ่ม
อืมใช่
เพราะในฮอร์โมนต่างๆ
ค่ะ มีการหลั่ง
ที่ ในร่างกายที่เราจำเป็นเนี่ยเขาตามเวลาที่กำหนดเขาก็จะร่างกายเขาก็จะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนต่างๆออกมาได้อย่างเต็มที่
ค่ะ มีหน้าตอน4 ทุ่มทุกคนจะง่วงกันหมดพอตอนตี 1ปั๊บเด้งดึงเลย
เด้งดึงเลยดึงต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 ึงอะไรอย่างนี้เลยเออ
อาตีดึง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  <laughs> ประมาณนี้เลย แบบว่านะ
เออ
<laughs> เข้ากันได้นะสองคนนี้ <laughs> ยัง
ไม่ตอนหัวค่ำไงโอ๊ยจะเลิกงานเลยง่วง
โอ้ยง่วงนอนอะไรกันนักกันหนาอยากนอน
ง่วงอยากนอนพอ5 ทุ่มตาตื่นตึงอะไรอย่างเงี้ยเออได้เวลาค่ะ
ตื่นตึงได้เวลาไง พอตี 1ก็ดึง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 
เออนั่นแหละ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะนานๆทีก็ได้
น้องซอยิ้ม
น้องโตบอก
น้องซอยิ้มใช่
<laughs> น้องโตบอกว่าใช่เลย <laughs> น้องโตหายบ่อยไง <laughs> นะคะ
เออ
ก็ นอนให้ถูกกับสิ่งแวดล้อมที่ฉันก็เพิ่งทราบนะ
ก็คือไม่ใช่ห้องแบบอับ
ห้องอับไม่มีอากาศระบาย
อับห้องเหม็นเออหน้าตรงหน้าต่างไม่เปิด
แต่เธอเชื่อไหมที่ฉันเป็นโรคจิตเรื่องการนอน
ทำไม
ถ้านอนแล้วเงียบๆมากเนี่ยเสียงหมาเห่าอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเกลียดมากเดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนถ้าไม่ได้คืนไหนไม่ได้ยินเสียงกระรอกไม่ได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บจุ๊บจิ๊บจับนี่ ไม่มีเพื่อน
ก็เหมือนนอนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอนเหมือนนอนอยู่ใน jungle ในป่าอะไรเงี้ยนอน
แต่กำลังจะบอกน้องหมาหน้าบ้านว่าเวลามาทีนึงมา2 ตัวก็ได้ไม่ต้องมา10 ทะเลาะกันตื่น
เห่าเห่ากัน
ก็อยากให้คิดว่าเสียงธรรมชาติก็คือเป็นเพื่อนเราเหมือนกับว่า
อืม
จิ้งหรีดดีดหริงเรไรอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนเราจะได้หลับสบายไงเธอ
อืมอืมอืม อืมแล้วก็แสงสว่างก็อย่าให้มีมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้เรานอนไม่หลับ
จริงๆแล้ว
อืม
ดิฉันมีวิธีการนอนที่เธอตกใจ
อะไรเอ่ย
ถ้าดิฉัน เมื่อก่อนเนี่ยจะแพ้แอร์ใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่ใส่ถุงเท้าใส่เสื้อแขนยาวเหมือนไปเมืองนอกเลย
ค่ะ อ่าอ่า
ใส่ทุกอย่างไม่เท่าไหร่ผ้าห่มชั้นที่หนึ่งผ้านวมชั้นที่สองดิฉันเปิดรูอากาศไว้หายใจแค่นี้
อย่างใส่หมวกโม่งเลยพี่ใส่ <laughs> เปิดแต่รูลูกตากับรูจมูก
ลูกกระตาเปิดไม่ได้ดิฉันเป็นคนที่นอนสว่างไม่ได้เพราะ
อ๋องั้นเปิดแต่รูจมูก
เดี๋ยวนี้เหรอคะก็ขโมยหมอนของหลานๆปิดตาก่อนนอนจริงๆ
มีคุณพี่คะเขาจะมี แผ่นปิดตาใช่ปิดตา
แผ่นแบบที่ปิดตา ดิฉันรู้สึกมันรัด
เหรอรัดใช่ไหมปวดตา
เพราะงั้นเอาหมอนเด็กอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
อืม ก็คืออย่างนี้ก็คือห้องอ่ะเราก็ทำแบบว่ามาติดม่านหรืออะไรให้แบบว่าแสงสว่างเข้า
ทึบแล้วยังมีไม่เพียงพอนะของดิฉัน
อ๋อ
จริง
เหรอ
ดิฉันเป็นโรคจิตบอกแล้วไงบอกเป็นโรคคนไหนที่บอกเป็นโรคจิตใช่ไหมนี่โรคจิตกว่าขนาดการนอนยังผิดปกติไม่เหมือนชาวบ้านน่ะคิดดูแล้วกัน
เออเออเออ เออเออ การนอนผิดปกติด้วยแล้วก็ท่านอนต้องนอนให้ถูกท่าด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่ อย่านอนตะแคงกับนอนคว่ำ
เอออย่านอนเออต้องคือท่านอนที่ดีที่สุดคือนอนหงายเอามือวางไว้ที่พุงที่สะดืออย่าวางไว้ที่หน้าอกนะคุณผู้ชมเคยเกิดอาการแบบนี้หรือเปล่าเวลานอนแล้วเหมือนผีอำรู้ป้าทำไมถึงผีอำคุณพี่
อ๋อ นอนทับเส้น
เพราะว่ามือเราไปกดตรงหัวใจ
แล้ว
มือเราไปกดตรงหน้าอกแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า
การระบบการเดินของเลือด
ระบบกับหัวใจกับอะไรสักอย่างสักอย่างเนี่ยมันแบบทำให้เราแบบว่าหายใจไม่ออกหรืออะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
การไหลเวียน จริงเหรอ ตายแล้วดิฉัน
อันนี้รู้มา อืม
<laughs> วันนี้บอกว่ารู้มาเองนะไม่ใช่เขาบอกว่านะ <laughs>
ใช่ อันนี้รู้มาถ้านอนที่ดีก็ควรเอามือวางไว้ที่หน้าท้องที่เนี่ยที่พุงเราเนี่ยสะดือ
แต่อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราทำงานเหนื่อยล้ามากๆมีวิธีหนึ่งที่นอนมากนอกเหนือจากข้อมูลที่ได้มาก็คือเรานอนเหยียดตรง
ค่ะ อืม
หมอนก็อย่าสูงมากแล้วก็วางมือข้างตัว
ใช่ค่ะ อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะให้ระบบการไหลเวียนของเลือดให้มันทั่วไม่งั้นเราจะเมื่อยมาก
อือฮึ อืม ใช่
ก็ถ้าเกิดใครนอนได้เป็นชั่วโมงก็ถือว่าไม่ต้องไปนวด
ไม่นอนไม่ได้อ่ะ
ดิฉันนอนได้สักประมาณ
ดิฉันชอบนอนไงคะคุณพี่เจน ขาก็ต้องแบบ
เลข 8
ขาไม่เป็นคนที่แบบว่าขาข้างหนึ่งฉีกออกขาข้างหนึ่งอยู่แบบนี้อันนี้จริงๆเรื่องจริงขาแบบเนี้ยชอบนอนแบบเนี้ยไม่รู้เป็นไร
โรคจิต
เออพับขาข้างหนึ่งอ่ะเนี่ยเขาครับเออพับอย่างนี้
เหรอ ขาเธอยาวไปหรือเปล่าเตียงไม่พอหรือเปล่าดิฉันได้ยืมเตียงเอาไหม
พอ 6 ฟุต 6 ฟุตพอ
<laughs> นึกว่าไม่ต้องยืมเตียงที่บ้านใช่ไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องเออนอนได้อีกสองสามคนเลยไปนอนด้านเราได้
เหรอโอ้โหตาย
เรียงกันได้เออ
แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ติดถ้าไม่นอนท่านี้นอนไม่หลับขาต้องแบบว่า
เหรอ ก็แต่ก็วันไหนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใครใช้ให้ดิฉันขึ้นตึก INTV TVD มากที่มันสูงหลายชั้นเนี่ย
อืม
ดิฉันจะเอาเข่าขึ้น
นอนชันเข่าใช่ไหม
ตื่นขึ้นมาทำไมต้องมาอยู่ข้างบนด้วยขนาดเมื่อยแล้วนะเข่ายังต้องมาเมื่อยอีกอ่ะก็มีบ้างนะคะแต่เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องนอนนอนแล้วหลับดีกว่าอ่ะง่ายๆ
อ่า ค่ะ อืม ง่ายๆก็คือนอนให้ถูกวิธีนอนให้ถูกท่า
ใช่ เราเมากันแต่เรื่องนอนเวลาเหลือกี่นาทีเราไม่รู้กันเลยเนี่ย
เหลือ1 นาทีอ่ะเราก็พูดเรื่องนิวเคซีไลท์พัทดีกว่า
ต่อดีกว่านะคะเบต้าคูแคนเมื่อสักครู่นอกเหนือจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่ผ่านการวิจัยมา
อืม
1,000 กว่าครั้งนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
แมคกิลเบลอแล้วก็ทูแลนรวมถึงอาร์วาร์ดนะคะนี่คือเขาวิจัยโดยตรงแล้วก็ดรเพชเชนบอกว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมให้หายไปค่อยๆหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะนี่คือผลงานวิจัยนะคะดิฉันไม่ได้เอาคำพูดมาพูดโอเวอร์เองก็คือจากที่ผลงานของดรเพชเชนพูดมาก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นสาระที่น่าสนใจทีเดียวค่ะแล้วก็มีรายละเอียดของโรคต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเบต้ากลูแคนกับโรคมะเร็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากการวิจัยของสถาบันมะเร็งแห่งชาติประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่า
ค่ะอือฮึ
ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยปรับภูมิคุ้มกันโดยกระตุ้นและเพิ่มประสิทธิภาพนะคะการทำงานของเซลล์ภูมิต้านทานของร่างกายเมื่อได้รับเข้าไปแล้วจะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไคโตไคน์นะคะใช่ไหมคุณพี่
ค่ะ ค่ะ ไซโทไคน์
ไซโตไคน์ซึ่งสามารถยับยั้งและทำลายโครงสร้างเซลล์มะเร็งผลที่ได้ตามมาคือเนื้องอกมะเร็งเนี่ยเนื้องอกของมะเร็งเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆลดขนาดเล็กลง
อย่างที่บอกเมื่อครู่
และเซลล์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็ลดลงด้วยไม่ลาม
ค่ะ ค่ะก็จริงๆผลงานการวิจัยของดร.เพชเชนนะคะนิดนึงก็คือยังบอกว่าเบต้าคูแกนดูดซึมผ่านทางลำไส้นะคะแล้วก็กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
macrophage หรือว่า neutrophil นะคะทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญค่ะเราเพิ่มเติมกันนิดนึงเวลาหมดลงแล้วเห็นไหม
ค่ะ หมดอีกแล้ว
เราพูดมากกันจังเลยอ่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราสองคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ